สวีดัสสวัสดีครับพี่น้อง ในช่วงอีกช่วงหนึ่งจังหวะหนึ่งนะครับ ในท่ามกลางการทำงาน ของทีมงาน สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับพี่น้อง บ่ว่าจะเป็น ทีมงานไฟประดับทีมงานไฟไฟ ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มสิออกมาเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับพี่น้อง นี่ เอา มาแล้วครับพี่ โอ้ยสวยเหลือเกินเลย เอาเอา ทำงานกันอย่างดูเดือด
อะไรลิงมากครับ ไล่ลิงมาหกตัว โอ้ ไอ้เอาเอาตัวนี้พ่อพ่อพ่อโซตึงพ่อโซตึง เอาเอาพูดออกความมา เอาขวาเอาใครตึงมาเนี่ย
นี่กำลังขึ้นขึ้นคัดคานคัด นี่ครับที่ ยงยุทธ ปาอำนาจบอด
เอามาพี่ไปเอา
กำลังดูแลคุมงานอย่างขมักเขม้น อย่างตั้งใจเป็นไง
หัวระยางพอมันมัน
ปวดหัวไรยางเป็นยังไง
ทั้งแดนเซอร์ทั้งหมอลำทั้ง
เออเอา ตั้งแดนเซอร์กับทั้งที่มาซ้อมอยู่ติเดี๋ยวนี้
ทั้ง ที่ว่ามันทั้งอันนี้ต้องเชี่ยนี่ออกแล้วอันนี้ก็
เอา
มันมันมันสองวัน
อืม
ปกติมันต้องอยู่แค่สองมือจริงๆแต่ว่า
แมนมัน เร่งรัดอยู่มือเดียวมือเนี่ย
มันต้นทางมันมากเสร็จแล้วเด้
เร่งมือเดียว มันมากสิเด้
มันฉีดเฉียดให้เขาต้องได้แก้ไขจังซี่ไหม
เออแมนแมนแมน
เขาก็เลยต้องได้แก้ไขให้แบบ สอดแจ้งอ่ะที่ไฟต้องสอดแจ้งนี่ครับมัน
มือนี้คือจังไดก็ยื้อให้แล้ว
เสร็จไฟ แดนเซอร์
อันเจ้
ก็บ่ได้ซ่อม
ฮะ นี่ซ้อมบ่มือนี่
ต้องได้ซ่อมนี่อันนี้คือเรื่องไอ้ซ่อมนี่เอาคน้
โอ เร่งให้ซ้อม
อันนี้ลงมาอีกเนี่ย
ทุกสิ่งทุกอย่างนี่ต้องเคลียร์ลงเลยพี่น้องนี่ เคลียร์ลง ต้องได้ซ้อมนะครับพี่น้อง คนเฮาเนาะครับบางครั้งบางที่มันก็จักสิว่าในเนาะการทำงาน ใช้เวลาเนาะครับ นี่คือการทำงานฉีเฉียนมาให้เป็นเวลาได้ นี่แหละการได้สู้สายตาพี่น้องเที่ยที่ได้ออกมา เบิ่งผลงาน มืออื่นเนาะครับพี่น้องซื้อบัตรจองตั๋วยังทันเนาะครับมือนี้ยังทัน มืออื่นสอดแจ้งเด้
เดี๋ยว มานี่มานี่ตัวนี้ไฟตัวนี้มัดมัด
อ่ะ แต่ละคนสั่งงานสั่งการกันเอา เอามาแล้วครับเนี่ย อีกคานหนึ่งคานหนึ่งเนี่ย ต้องรีบเร่งอย่าง คือต้องให้มันทันพรุ่งนี้คืนนี้ทีมไฟทั้งคืนต้องทำให้ได้ ต้องทำให้เสร็จ นะครับพี่น้องนี่ นี่คือคานหนาคานไฟคานหนานะครับ โอ้สวยงามเลย ต้องทำงานแข่งเวลานะครับพี่น้อง นี่คือทีมสาวน้อยเพชรบ้านแพงทีมแกร่ง นี่ต้องแมนจังซี่ หัวหน้าต้องมาควบคุมเองแล้วครับพี่น้อง
ถึงแล้วครับถึงแล้วครับถึงแล้ว
เอาหัวหน้าต้องดูแลเองแล้ว หลายสิ่งหลายอย่างอย่างมาท่านงานนะครับพี่น้อง สมอง ออกงานโอ้ ตอนนี้โตนเนาะครับถ้าสงสารหัวหน้าหอยเขาบักคักได้เลย คือย่านบ่ทันนะครับต้องเฮ็ดให้มันทันนะครับ แล้วข้างบนนี่อาจารย์ดนตรีกำลังที่เสียบ ไม่เสียบ เช็คเครื่องเป่าเครื่อง ดนตรีของเจ้าของนะครับเนี่ย อ่า นี่ครับ นี่ก็คือกองใหม่ใช้วันงานพรุ่งนี้นะครับ กรุงเทพรอเบิ่งอีกกองอีกชุดหนึ่งครับพี่น้อง นี่เอาคานมาต่อตามพัดหน้าไฟ โอ้
พอลี่
ครับ
เดี๋ยวว่าใส่เลยมันมีใหม่มันเคลื่อนอยู่นั่นพอลี่เห็นบอกมันเคลื่อนมันเคลื่อนหลุดทีไม่ค่อยนั่นน่ะเขาเอาคาดขึ้นนะไหม
โอ้เนี่ยตีนี่ตีนี่ตี
มันเลื่อนออกมาเห็นบอกเลื่อนหลุดเองนะ
เนี่ย
คนไหวก็ไรเลย เอารถบ้านมาจากขั้นเลยเด้อ
ฮะ
เอาของคนไหว
เออมันดีละหัวหน้า
มันไหล เอารถบ้านมาจากขั้นในมันยังนี่เจ้า
ออกมา
เอาขนคนไหว
ดีแล้วล่ะเดี๋ยวเจ็ดออกแล้ว จิมาแล้วนี่แหละอีกขั้นหนึ่งนี่เหรอ มาแล้วเอาเอาพี่น้องคนไว้ได้หลายเลยมันดีครับจังโมเมยเฮ็ดงานจังท่านภูมิใจครับพี่น้องทีมงานเขาเยอะ ทีมงานเขาหลาย ทีมงานเขาเข้มแข็ง ดีแล้ว นี่มันต้องได้ยังสี่นะครับ เวลาไปงานกทมจะได้ทันงานทันการ เออโอ้บ่แม่นเบาๆเด้ข้านนี่ข้านใหญ่ ข้านเก่า ข้านเก่าข้านแต่สมัยเก่า เล็กนี่นักเป็นยังไง เอา เอาจังสิ อันพักผ่อนได้ยังไงเด้อเขาเจ้าเป็นห่วง
บอกเจ้าของนั่น บอกเจ้าของนั่น ปกติรับมาได้ดิ สี่ทุ่มแล้วเลยดิ
ข่อยว่ามันเจ้าสิหนีไปรับไปนอนเหรอ
ไปหากินยานอนจักเบาหวานจัก
ข่อยนอนแล้วแต่บอกข่อยเห็นไฟแหมข่อยเห็นไฟเหลืองยามยากข่อยอดบ่อยู่
เอาไปข่อยทายแน่
ข่อยอดบ่อยู่มันเป็นมันสิ่งสิ่งล่อตาล่อใจนะแม่โอ้ย โอ้ย
ถอดกากบาทออกเราใส่
นี่ต้องเตรียมการเตรียมงานให้มันได้นะครับให้แล้วคืนนี้ ต้องเสร็จภายในคืนนี้เท่านั้นนะครับ
เอาเอากากบาทออกทาง
โอ้ ต่างคนต่างทำ นะครับ หัวหน้าก็โอ้ยได้ตน เราอย่างงานบ่ทันเนาะครับ อย่างงานบ่ทัน ต้องทันต้องเสร็จเออ ต้องแล้วขึ้นขั้นนี้ก็ถือว่าเบาแล้วล่ะ ลงมือเฮ็ดเองช่วยกันเลยพี่น้อง ลงเด้อลงเด้อ อันนี้คือเป็นตะเบาเนี่ย นี่ปะ อันนี้มันเป็นโลมิเนียมไม่เป็นเหล็ก
เป็นโลครับเป็นโล
โล่เตะโอ้ ของห้องคือเป็นตะหนักเตะ
ไม่เป็นไรของเราชอบอลังการ
ฮะ
ใหญ่ๆไว้ก่อน
ของห้องเป็นอย่างนี้
ต้องยิ่งใหญ่
เฮ้ยปวดอ่ะเว้ยยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ สุดยอดเลยครับปามนาด
ต้องใหญ่ๆ
จ้องใหญ่ๆเนาะ สุด
เป็นนายนเนาะ
<laughs> นี่อันนี้ข้านี่อัน ข้านี่ เป็นข้าโล่นะครับ ปลาเต็ม พี่ยงหยุด สุดยอดแล้วครับใจเอาปลาเต็มมาหลอมนี่ สู้ๆทุกคนสู้ๆ กำลังใจพี่น้อง ซื้อบัตรจองตั๋วได้พี่น้องเด้อขอบคุณพี่น้องที่ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่โอนเงินมาวางหัวคำนะครับซื้อบัตรซอย หัวหน้า สามพัน บาท จาก จากพี่น้องเออ เอฟ ซี อยู่เมืองนอกนะครับอยู่นครพนมนะครับซื้อบัตรซอยหัวหน้าเพิ่นไป สามพัน บาทขอบคุณหลายๆเนาะครับเนาะ ที่โอนเงินมาให้พญาลีเนาะครับ ซื้อบัตรซอยหัวหน้า สามพัน ใบเนาะครับ สามสิบใบเนาะครับ สามพัน บาทเอา ด้วยน้ำใจคนเนาะครับเนาะนี่มนุษย์ มีใจอันเป็น แบบใดเลยจังสิว่าจังไดเนาะ ด้วยจิตใจดี อันดีงาม ถือว่าสุดยอดแล้วครับพี่น้อง เอาสุดท้ายนี่พี่น้องขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกแรงใจที่ซื้อบัตร ช่วยเหลือ เพื่อเข้าดูนะครับบางคนก็ซื้อซอยเป็นยี่สิบสามสิบบัตรเนาะครับ อ่ะขอบคุณครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากไปทำนี้ครับก่อนนะครับพี่น้องคลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีครับสวัสดีครับ